โรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ากว่างโจวจัดกิจกรรมปรึกษาโรคมะเร็งฟรี พร้อมเรียนรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งมากขึ้น กับแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลมะเร็งฟูด้านายแพทย์หลิวซู่เผิง รองผู้อำนวยการแผนกมะเร็งกรรมการของสมาคมรักษาด้วยความเย็นเอเชีย ในวันที่ 20 และ 21 พฤษภาคมนี้ที่เมเจอร์ทาวเวอร์พระราม 9 ชั้น 19 location อยู่ด้านล่างครับ จองด่วนโทร 0815803998 กวางโจวมีอาคารโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงโดดเด่นจำนวนมาก ในจำนวนนั้นมีโรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ากวางโจวรวมอยู่ด้วย ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงเลื่องลือไกลด้วยเทคโนโลยีล้ำหน้าจากการพัฒนาวิทยาการต่างๆ เช่น เทคนิคการรักษามะเร็งด้วยความเย็น เป็นเทคนิคที่สามารถทำลายเนื้องอกด้วยความเย็น โดยไม่ต้องผ่าตัด และยังสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้นได้อีก ด้วยวิธีการคือทำให้ก้อนมะเร็งถูกแช่แข็งอย่างรวดเร็วแล้วสลับเพิ่มอุณหภูมิร้อนขึ้นจนทำให้เซลล์มะเร็งตายบาดแผลเล็กและฟื้นตัวเร็ว มีด นาโน เจาะเข็มมีดนาโนเข้ายังบริเวณเนื้องอกหรือด้านข้างของบริเวณที่จะสลายที่บริเวณระหว่างเข็มจะเกิดกระแสไฟฟ้าความต่างศักย์สูงทำให้เซลล์เหี่ยวเฉาและตายภายในเวลาไม่กี่นาทีผู้ป่วยก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้ในภายในวันที่ทำการรักษาเลย เทคนิคการรักษาคีโมเฉพาะจุด เป็นเทคนิคการรักษาที่ฉีดอนุภาคยาที่มีความเข้มข้นสูงเข้าไปยังเนื้องอกผ่านหลอดเลือดเพื่อฆ่าเซลล์มะเร็งให้ตายอย่างรวดเร็ว และมีผลข้างเคียงต่อเนื้อเยื่อปกติต่ำโรงพยาบาลมะเร็งฟูด้าพยายามทำเต็มที่การแพทย์ต้องเอื้อต่อประชาชน พัฒนาวิทยาการเปี่ยมจรรยารับใช้มวลชนบนเส้นทางความมีระดับสูงความเป็นสากล วิทยาการล้ำสมัยฟูด้าจะขับเคลื่อนไปไม่สิ้นสุด ปรึกษาโรคมะเร็งฟรีโทร 0942211169 หรือ add ไลน์ฟูด้าแคนเซอร์ไทยได้เลย